อันครูฝน พี่อยู่บ้านพี่มีที่พี่อยาก
ค่ะ
แบบว่าพี่อยากได้ซุ้มไปเปิดร้าน
บ้านพี่อยู่ไสค่ะ
อยู่หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูนะคะก็คือว่ามีสถานที่แต่ว่าถ้าเป็นซุ้มนี่พี่ต้องเป็นที่ว่างเด้
ว่างค่ะว่างเลยแหละ
เป็นที่ว่างที่กว้างเลยแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ถ้าหากว่าอยากได้เป็นชุดซุ้มนะคะของเราก็สิมีเป็นชุด D นะคะราคา 79,900 บาทอันนี้สิเป็นซุ้มขนาด2คูณ2เมตรนะคะมีที่ต่อน้ำต่อไฟอย่างเรียบร้อยเนาะ
แม่นค่ะติดถนนพร้อม
ติดถนนพร้อมโอ้เหมาะมากนะคะบอกว่าเหมาะมากถ้าเป็นพื้นที่ติดถนนนะคะก็คือสามารถเอาเป็นซุ้มไปตั้งได้เลยค่ะ
เรา ต้องไปส่งให้ได้บ่คะหรือว่าเราก็ไปสอนพร้อมบ่
ถ้าเป็นชุดนี้ก็คือเฮาสิมีบริการนะคะจัดส่งฟรีติดตั้งฟรีสอนฟรีจากทีมงานมืออาชีพนะคะบอกเลยว่าสร้างเนี่ยสิยกซุ้มค่ะไปตั้งให้พี่ถึงที่ร้านที่บ้านพี่เลยค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็คือบ่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะก็คือเป็นชุดซุ้มพร้อมขายเนาะและก็มีบริการไปสอนให้ฟรีถึงที่ค่ะ และก็สำหรับการลงทุนนะคะชุดนี้นะคะพี่นุชบ่ต้องเตรียมหยังหลายนะคะเตรียมที่โล่งเตรียมสถานที่ต่อน้ำต่อไฟไว้เนาะนะคะทางแฟรนไชส์ก็จะดำเนินการนะคะเอาซุ้มไปติดตั้งให้แล้วก็มีทีมครูผู้สอนนะคะลงพื้นที่ไปสอนให้ทุกเมนูเตรียมแค่สถานที่กับถังน้ำแข็งรอ2อย่างนะคะอย่าลืมเตรียมงบประมาณไว้ด้วยนะคะสำหรับชุดซุ้มชุดดีนะคะในราคา 79,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะจังใดก็ขอบคุณพี่นุชได้หลายที่สนใจนะคะจังใดก็ได้เปิดร้านกับวัดคาเฟ่แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ